สวัสดีแม่ค้าคนสวยครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านเจ้ยส้มตำนะฮะ
ค่ะ
สาขาสองที่ ตลาดนัดสะพานสี่นะครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ไม่ได้มานานเลยนะครับ วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศมาอัปเดตให้ดูนะครับ
จ้า
วันนี้คนเยอะเลยนะครับ วันนี้นะครับ
คนเยอะมากวันนี้วันเสาร์ค่ะ
ครับผม
มีของส่งด้วย
ยังไม่ได้พาดูเลยนะครับ วันนี้โอ้โห คือ ร้านจัดวัตถุดิบนะฮะ แน่นๆเลยนะครับ
จัดเต็ม
จัดเต็มครับจัดเต็มนะครับ วันนี้นะครับ ครับผมใครที่เป็น เอฟ ซี นะครับผม
เผ็ดเปรี้ยวหวานไหมจ๊ะ
เจ้ยแม่ค้าหน้าสวยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็นตำอะไรครับตอนนี้
อันนี้ตำหมูยอค่ะ
ตำหมูยอนะครับ อืมฮะสุดยอดเลยครับนะครับร้านนี้นะครับ มีทั้ง ตำไทยตำปลาร้านะครับ
ใช่ค่ะ แยกครกด้วยนะคะ
แยกครกด้วยนะครับ ราคาเริ่มต้นของเรานี่คือเท่าไหร่นะฮะย้ำอีกที
เริ่มต้นสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
สี่สิบบาทนะครับ ทุกคนนะฮะ เป็นอีกหนึ่งร้านส้มตำเด็ดๆนะครับ
แล้วมาอุดหนุนได้นะ
นี่นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะ
อะไรนะคะตำหมูยอค่ะ
ตำหมูยอนะครับ โอ้ลูกค้าเขาหนาแน่นเลยนะครับ วันนี้นะ ที่หน้าร้านนะครับ
ปลาร้าหอมมากนะคะวันนี้
ปลาร้าหอมทะลุแมสผมเลย
<laughs>
<laughs> ราคาแค่สี่สิบบาทเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ราคาก็คือแตะต้องได้เลยนะอยากกินส้มตำแซ่บๆนะครับ พิกัดที่ตลาดนัดสะพานสี่
มาได้นะคะ
มาได้นะครับ ขายทุกวันเนาะ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ทางร้านนี่คือของเราก็มีปลาร้าขวดด้วยเนาะครับผม
ใช่ค่ะมีปลาร้าขวดด้วยนะ
ตัวนี้มีส่งไหมครับตัวนี้ ส่งไหมครับ
ส่งค่ะ
ส่งอยู่นะครับผมปลาร้านะครับปรุงสุกแล้วนะครับ
ใคร โอ้คือวางไข่
ก็จะมีวางขายอยู่ที่หน้าร้านนะฮะสาม ขวดหนึ่งร้อยนะครับขวดละสามสิบห้าบาทนะครับ ก็โทรสั่งได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า
เออ
ห้า ห้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง สี่นะครับถ้าใครอยาก สั่งไปตำกินเองที่บ้านนะครับ ถ้าใครอยากกิน อยากสั่งปลาร้า
สั่งได้นะคะ
สั่งได้นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ
ค่ะ
ก็ลองโทรมาสั่งได้
ตำปลาร้าตำปูปลาร้าค่ะ
ตำปูปลาร้านะฮะร้านครับ ครับผม ทีเด็ด ทีเด็ดนี่ปลาร้าปลาร้านี่คือเป็นของเราเองด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้มเองนะครับ
ต้มเองทำเอง ปูตัวใหญ่ๆเลย
ปูไม่ต้องตำนะแก่ลงนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมส้มตำ แซ่บมากนะครับ ขายดีตำไม่ได้หยุด <laughs>
ค่ะ
เพราะว่ามีลูกมือผู้ช่วยเนาะเตรียมของมาให้เรียบร้อยแล้วสวัสดีครับพี่ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับพี่วันนี้ ครับผมคนเยอะนะฮะ
น้ำทะเลเหรอ
พริกลงไปแล้วก็เป็นน้ำตาลน้ำตาลอะไรนะ
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บเนาะ
ค่ะ
ครับผม ไม่ได้มานานมากเลยนะครับ
ใช่
วันนี้ก็มีโอกาส ได้ผ่านมา ใครที่คิดถึงร้านนี้นะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก็มาครับอัปเดตให้ดูแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับร้านเจ้ยส้มตำนะครับแล้วก็ ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้มะละกอลงเยอะไหมครับวันนี้
อ๋อมะละกออยู่ที่ถุงเท่าไหร่ไม่รู้พ่อค้ามะละกออยู่ที่ถุงเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าราคาปกติมันลงไม่เยอะ
วันนี้ ลงถึงร้อยโลไหมวันนี้
ไม่ถึง สามสิบสิบสามยี่สิบสามยี่สิบโล
ครับผม
ยี่สิบ
อืมของวัตถุดิบนี่คือเขาสดมากนะครับ มีทั้งหอยแครงหอย หอยสุกหอยสดนะครับ แสดงว่าลูกค้าเขตนี้จะชอบกินปลาร้านะ
ใช่
แสดงว่าปลาร้าร้านนี้เด็ดมากเพราะว่าที่ถ่ายมาแล้วจะตำในโคกนี้เลยนะครับ
มากจะกินปลาร้ากันค่ะ
กินปลาร้าแล้วจะได้สวยเหมือนแม่ค้าใช่ไหม
เฮ้ยขอบคุณนะคะ
<laughs> นี่นะแม่ค้าหน้าสวยนะครับฉายาเขา ไม่มีใครตั้งให้ผมตั้งให้เอง <laughs> จากสาวโรงงานเนาะ
ใช่ค่ะ
พลิกผันชีวิตมาขายส้มตำขายดีเลยนะครับ วันนี้คนเยอะมากนะ
ใช่ค่ะ จากฝนตกไปสองสามวัน
ครับผมก่อนหน้านี้ฝนจะตกสองสามวันเนาะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ตอนนี้ทางร้านเรามีเพจมีอะไรไหมครับติดตามได้ไหมทางไหนครับ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีนะ ก็ติดตามทาง YouTube แล้วก็มาอุดหนุนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับน้ำปลาร้าเจ้ยส้มตำนะครับ ขายขวดเท่าไหร่นะครับ
ขวดละสามห้าค่ะสามขวดร้อย
ขวดละสามสิบห้าสามขวดร้อย ถ้าใครจะรับไปขายต่อนี่คือส่งมีมีราคาส่งไหมครับ
มีเรทส่งค่ะ
ครับผมก็ติดต่อมาคุยกับทางร้านได้นะครับ
ติดต่อได้ค่ะ ฝากร้านหอยร้านหอยแครงด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีร้านหอยแครงด้วยนะครับนะ ขายตรงไหนครับวันนี้
วันนี้ขายข้างหน้าเลย
ขายอยู่ด้านหน้านะฮะ
หมดแล้ววันนี้เมนู
อันนี้อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เมนูหอยแครงค่ะ
หอยแครงโอ้โหกี่บาทครับเนี่ย
หกสิบบาท
หกสิบบาทแต่ว่าให้หอยแครงเยอะมาก นี่นะหอยแครงนะฮะ ให้เยอะเลยนะครับทุกคนนะครับ หกสิบบาทเองนะ เมนูสูงสุดที่ร้านเรานี่ราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างในร้านเลยนะครับ
ได้กุ้ง ได้หอย ได้ปูอัด ได้ ปูม้า ได้หมึก
ลูกค้ามาถึงก็สามารถดูเมนูทางหน้าร้านได้เลยนะครับ แล้วก็สั่งนะ
ดูก่อนได้นะคะ
สั่งไว้ไปเดินเล่นค่อยมารับก็ได้นะครับ
ส่วนมากจะสั่งแล้วก็เดิน สั่งไว้แล้วก็เดินเล่น
เดินแล้วค่อยมารับนะครับ นี่ขอดูขอดูปลาร้าหน่อยฮะนี่นะครับผม ปลาร้านัวๆนะครับ
ทะลุจอไหมคะ
<laughs> กลิ่นปลาร้าทะลุจอเลยนะครับ
ปลาร้าทางร้านเราต้มสุกแล้วนะคะ
ต้มสุกมาเรียบร้อยนะครับ
อันนี้ตำปูปลาร้าค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะฮะ
สี่สิบบาท
โอ้สี่สิบบาทนะครับทุกคน ได้เยอะมากครับ แล้วก็
ใส่ปู
ใส่ปูด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นปูจืดเนาะ
ค่ะ ดูก่อนได้ค่ะ ข้าวโพดมีตำข้าวโพดด้วยนะคะ ข้าวโพดไทย ข้าวโพดลาวสั่งได้จ้า
ข้าวโพดไทยข้าวโพดลาวก็สั่งได้นะฮะ
เดี๋ยวปลาร้าไม่ได้
ถ้าข้าวโพดไทยนี่จะจะไม่ใส่ปลาร้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้า ลาวนี่ก็ใส่ปลาร้า
ใช่ค่ะ ปลาร้าหน้าร้านมีขายนะคะ
ครับผม ทางหน้าร้านเขาก็จะมี ปลาร้าขายด้วยนะครับทุกคนนะครับ ใครอยากไป โชว์ฝีมือตามกินเองนะ แต่ว่าใช้ปลาร้าสูตรทางร้านก็ก็ได้นะครับ
ใครที่หลีกเลี่ยงโควิด
อ่า ซื้อปลาร้าไปขวดเดียวไปตำเองก็อร่อยแล้วนะ
ใช่เพราะเรา
เหมือนได้มาร้านเอง <laughs> ปรุงแล้วเรียบร้อยนะครับ
เราปรุงแล้วอะค่ะ ไม่ต้องมากมาย ถ้าปรุงเสร็จแล้วก็คืออร่อยเลย อันนี้ตำข้าวโพดลาวนะคะ
อันนี้ตำข้าวโพดลาวนะครับ
ข้าวโพดลาวทะเลค่ะ
ลาวทะเลด้วยนะครับ
มีทะเลด้วยนะ
ผสมผสานกันไป ผมไม่ตำนะ
ไม่ตำค่ะ
ทะเลนี่คือจะได้อะไรบ้างครับ
ทะเล
อืม
ทะเลได้กุ้งสุกค่ะ
กุ้งสุก
ได้หอยแมงภู
หอยแมง่ภู่นะฮะ
ได้ปูอัดค่ะ
ปูอัดนะครับ แล้วก็ปลาหมึกด้วยนะครับ
ได้หมึกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
พวกนี้เท่าไหร่นะครับ
วันนี้หกสิบบาทค่ะ
นี่นะครับหกสิบบาทเองนะครับ มีเงินหกสิบบาทคุณก็ได้กิน ส้มตำแซ่บนะครับ
น้ำตาลทะเล ค่ะ
ตำป่าทะเลนะครับ เอาตำป่าทะเลเนาะ แบบเนี้ย
ป่าทะเลก็มีนะคะ
เรารวมไปเลย
ทั้งป่าทั้งทะเลไปเลยค่ะ เอาตำปลาร้า
ลูกค้าบอกเดินผ่านหอมปลาร้ามาก
บางคนยังมองไม่เห็นร้านเลยกลิ่นปลาร้ามาก่อนแล้ว
อืมครับผม
บอกร้านส้มตำอยู่ไหนนะหันมาข้างหลังร้านส้มตำมาอยู่นี่ค่ะ
ร้านนี้จะอยู่ตรงตรงกลางตลาดเลยนะครับนะฮะถ้ามองไปด้านนี้จะเป็น ห้างทองแสงเงินแสงทองนะครับ
อะไรดีคะ อันนี้ตำปูปลาร้า ทางร้านเราใช้ปูดอง ปูดองนะคะ ปูจืดค่ะ
แค่ปูดองเป็นปูจืดนะครับ
ค่ะ จะไม่เค็มมาก
เมนูนี้ออกดีมากนะขายดีมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ไอ้ส้มตำปูปลาร้าเนี่ย ราคาเริ่มต้นแค่สี่สิบบาท
ต่อด้วยอะไรจ๊ะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปเราจนจบก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะฮะร้าน
ค่ะ
เจ้ยส้มตำนะครับ
เจ้ยส้มตำสะพานสี่ค่ะ
ครับผม ครับผม
บ๊ายบาย
ถ้าจะฝากสั่งน้ำปลาร้าก็โทรมาที่เบอร์แม่ค้าได้นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
โอเคมากครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ